เชียงขวาง คืนนี้เราจะไปนอนที่เมืองหมอกแขวงเชียงขวางครับพรุ่งนี้เราต้องตื่นตีสี่เพื่อไปชมทะเลหมอกแล้วเราไปจิบกาแฟกันที่ทะเลหมอกเมืองหมอกแขวงเชียงขวางครับ
ตอนนี้การเดินทางของเรามาถึงคลิปที่สามแล้วนะครับ นั่นคือเส้นทางใหม่ครับ ตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์ไปเชียงขวางนะครับ ผ่านอะไรมาบ้างนี้ไปกดติดตามเลยนะครับ ว่าเราแวะแต่ละที่แต่ละที่นะครับ แล้วมาถึงตอนนี้กลางทางแล้วครับ และคืนนี้เราจะเข้าไปที่แขวงเชียงขวางครับ และคืนนี้เราจะเข้าไปที่เมืองหมอก ไปดูทะเลหมอกแขวงเชียงขวางกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านผาเมืองนะครับ เมื่อกี้จากปากซันนะฮะ เดินทางขึ้นมาตามทางนี่ ผมกำลังจะเดินทางไปที่แขวงเชียงขวางนะครับ นั่นคือขึ้นมาจากปากซันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่ากิโลนะ เราก็จะมาเจอตลาดชนเผ่านะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราเราจะไปแวะพักที่ท่าสีนะครับ ก็คงจากตรงนี้ก็ประมาณอีกสัก ยี่สิบ กว่ากิโลครับ ก็จะถึงจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งครับ
การเดินทางแบบนี้นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ให้มากับคนท้องถิ่นครับ เพราะที่นี่คนที่แขวงเชียงขวาง เขาจัดการกันเองครับ โดยเส้นทางนี้เขาจะให้แวะพักไปตามจุดๆนะครับ แล้วไปชมสินค้าการเกษตร สินค้าชนเผ่านะครับ แล้วเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปพักโฮมสเตย์ ไปแวะจุดแวะพัก ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ผมโชคดีมากๆเลยครับ โดยแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมการท่องเที่ยวของแขวงเชียงขวางครับที่จัดเส้นทางอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเกิดบริการเร็วๆนี้ครับ ในเดือนพฤศจิกายนครับ
ตอนนี้ผมเดินทางมาจากแขวงบริคำไซนะฮะ จากตัวเมืองขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แยกเข้ามาเนี่ยก็จะมีจุดแวะพักนะครับณตรงนี้เป็นจุดแวะพัก สามารถมาทานข้าวกันก่อนนะ ตอนนี้ก็คือบ่ายสามนะฮะ แล้วผมจะเดินทางไปต่อครับ จุดแวะพักเมืองท่าสีนะครับ ก็คือต้องแวะมาหน่อยนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ เราก็เลยมากินอาหารพื้นเมือง ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถลิ้มลองได้เลยนะว่าอาหารพื้นเมืองเป็นยังไง ผมก็เลยมากินตำคือคุณเห็นว่าธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เนี่ยปลาปลาปิ้งปลาย่างเนี่ยนะ เวลาหิวเนี่ยมันแซ่บหลายเลย <laughs> แล้วนี่ผมไม่แน่ใจมีแห้งหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปถามก็ดูนะ เพราะว่านี่คือเขาจัดมาให้ครับ จะลองมันทุกอย่างเลยนะ ตลอดทางกินไปนำกันครับ มา ลุย ที่นี่คือบ้านท่าสีเมืองบริคันแขวงบริคำไซครับ ซึ่งอีกหน่อยเดียวนะ ข้ามขัวตรงนี้สะพานไปนะก็คือแขวงชัยสมบูรณ์ครับ เป็นบ้านและเป็นเมืองสุดท้ายเลยนะ ก่อนจะเข้าที่ไซสมบูรณ์ครับ ตรงนั้นขึ้นชื่อมากก็คือภูหัวโล้นนะ แต่วันนี้มันเป็นทางผ่านนะครับ ที่ผมจะไปแขวงเชียงขวางครับ เราเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทร์จนกระทั่งถึงเชียงขวางเนี่ยใช้ระยะทางทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กิโลครับ แต่เราเดินทางมาถึงตรงนี้ สองร้อย กว่าโลแล้วครับ ระหว่างทางมีจุดแวะพักเต็มไปหมดเลย เพราะนี่คือเส้นทางเส้นทางใหม่ที่เรากำลังจะเป็นเส้นทางของการท่องเที่ยว สาม วัน สอง คืน สี่ วัน สาม คืน แต่ณจุดตรงนี้เป็นจุดแวะพักของเมืองท่าสีครับ และหลังจากนี้จะไปถึงแขวงเชียงขวางนั้นอีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โล แต่ระหว่างทางคืนนี้เราจะไปนอนที่เขตงานครับ จะผ่านเมืองหมอก เมืองหมอกคือหนึ่งในเมือง ของแขวงเชียงขวางครับผ่านเมืองหมอกเขตงานแล้วขึ้นไปนอนบนโฮมสเตย์นะครับที่นั่นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นตีสี่เพื่อไปชมทะเลหมอกหวังว่าพรุ่งนี้อากาศจะดีนะครับแล้วเราไปจิบกาแฟกันที่ทะเลหมอก ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับที่เมืองหมอกครับที่นี่คือโฮมสเตย์ที่คืนนี้ผมจะมานอนพักนะครับที่นี่เขาจะทำวิธีการใหม่ครับนั่นคือเขาจะให้ชาวบ้านการที่พักเป็นโฮมสเตย์ที่นี่อยู่ที่เมืองหมอกเขตงานครับแล้วเขาเอามาให้ผมนะนี่คือหมักหนอกนะหมักหนอกนั่นคือเสาวรสนั่นเองถ้าเกิดใครไม่รู้นั่นคือ passion fruit นะและที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่คืนนี้เราจะมาพักที่นี่ครับเพราะว่าที่เมืองหมอกเนี่ยใกล้ๆนี้มันจะมีจุดชมวิวครับพรุ่งนี้ตอนเช้าๆนะก็บอกให้เราตื่นขึ้นมาสักตอนประมาณตีสี่ครับขึ้นไปเพื่อที่จะรับชมทะเลหมอกกันครับแต่ณตอนนี้คุณเชื่อไหมประมาณห้าโมงเย็นที่เราผ่านมาที่ท่าสีบริคำไซนะครับเราเข้ามาที่เมืองหมอกเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสักเจ็ดสิบกิโลครับแล้วจากเมืองหมอกเราขึ้นมาถึงณตรงนี้นะที่โฮมสเตย์เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าโลครับและณคืนนี้เราจะมาพักที่นี่นะฮะเป็นตัวอย่างของโฮมสเตย์ครับสิ่งที่เขาคุยกันอยู่เนี่ยก็คือเขาให้ชาวบ้านนะฮะเข้ามาแล้วก็อบรมกันครับว่าโฮมสเตย์ในแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานยังไงมีการบริการให้กับผู้คนที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนในยังไงนะฮะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจนั่นเอง ป่ะเราเข้าไปชมข้างในดีกว่า อากาศเย็นมากเลยนะเย็นจังเลยที่นี่เย็นทั้งปีเลยไหม เย็นทั้งปีเลย
ทั้งปี
โอ้นี่ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนี่
เย็นเย็นแห้งแห้งเดือนอ่ะเดือนเดือนเดือนสิบสองไป
เดือนสิบสอง
พอเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม
กี่องศา
เออ
สักประมาณจากจากองศา
เดี๋ยวไปเดือนก็มีได้ตัว
เลือกตัวเดียว
ศูนย์องศาเนี่ย
ศูนย์ก็มีเหรอ
ไม่
โอ้
เกือบชิดลบเลย
มีเลยอัน น้ำหมอกน้ำละลายมันสูงสัก
อย่างนี้แบบว่ากินกาแฟแซบเลยนะ <laughs> กินกาแฟแซบ นี่เขาเตรียมอาหารไว้นะฮะเดี๋ยวเรามานั่งทานข้าวกันนะมารับเลยตอนตอนนี้นะ แล้วผมมาถึงนะครับก็มีความรู้สึกประทับใจเลยนะฮะนั่นคือผู้เฒ่าผู้แก่ครับเขาต้อนรับเรานะฮะต้อนรับนักท่องเที่ยวนั่นคือการผูกข้อต่อแขนกันนะฮะนั่นคือประเพณีของสปปลาวครับที่เขามายินดีต้อนรับกับแขกบ้านนะครับแขกเมืองที่เข้ามานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเห็นพิธีกรรมอย่างนี้นะและนี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่เขาจัดเตรียมเอาไว้สำหรับทริปนะครับนี่คือเราจะเห็นเลยว่าข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเตรียมอาหารไว้นะแต่ณตอนนี้เราเข้าไปเพื่อทำการบายสีสู่ขวัญนักท่องเที่ยวกันดีกว่าครับซึ่งเขาได้เตรียมให้เราไว้แล้วนะ สบายดีสบายดีครับสบายดีสบายดี
เออจึงได้หมายมี นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวอยู่ใน ส่วนคำนี้
อยู่เขตงาน
เขตงานเขตงานเลย
เมืองคูนแขวงเชียงขวาง
เดี๋ยวนี้มีก็มีบ้างมาแข่งหัวกอกแข่งตาบงใจนั้น
นี่เป็นพิธีพิธีหนึ่งนะครับของการบายศรีสู่ขวัญครับนั่นคือ แขกเหย้าแขกเรือนนะที่มาเนี่ยทำให้ขวัญที่ หนีไปขวัญที่ ตกอกตกใจขวัญหนีดีฝ่อที่ไทยพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือเรียกขวัญกลับมาครับขวัญนั่นคือสิ่งที่เป็นมงคลทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองการเดินทางไปไหนตอนไหนก็ มีความปลอดภัยซึ่งการอวยพรของคนแต่ละคนเนี่ยนะฮะของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมอพรเนี่ยก็ช่วยทำให้เรา รู้สึกมั่นใจรู้สึกภูมิอุ่นใจที่เราจะได้เดินทางท่องเที่ยวมาที่สปปลาวนะและวิธีการอย่างนี้เองผมก็ได้เข้ามาแล้วรับรู้ได้ถึงทุกๆที่ทุกๆทางเลยครับ โดยที่มีความรู้สึกว่าเราอุ่นใจ
ทางมาทาง
นี่ ได้ไข่เรียกว่าไข่ขวัญใช่ไหม ไข่ขวัญแล้วก็มีไก่ขวัญด้วยนะ ต้องได้กินไข่ขวัญนะ อ่า ต้องกินเลย
กินเลย
เป็นมงคล
ไข่ขวัญได้กิน
กินเลย
ได้กิน
น่ามา ต้องกินนะ อ่ะตาม
ชน
ช้อนไข่ อ่า อยู่ดีมีแฮงเด้อ
แข็งแข็งเด้อ
แข็งแฮงเด้อ เป็นธรรมเนียมฮะของสปปลาวนะ ไข่หรือไก่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้เราอ่ะเขาให้เราอิ่มท้อง จะมาถึงจะไปไหนก็แล้วแต่ก็จะให้เราอิ่มท้องขณะเดียวกันเหล้าเนี่ยก็ทำให้เราอ่ะบันเทิงฮะมีความสนุกมีความม่วนซื่นนะนี่คือวิถีของสปปลาวที่ผมมาแต่ละบ่อนในแต่ละที่เนี่ยก็ได้รับความยิ้มแย้มแจ่มใส ยินดีต้อนรับกับพวกเราทุกคนครับ
มื้อนี้มื้อมื้อสันมื้อดีมื้อสีมันซอบขอให้
ไก่อยู่เสียงขวาง
แขกนักท่องเที่ยวมาเต้ามาโฮมเป็นจังไดก็ซีนำนำมาให้ กันมาให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยกิจการราบรื่น เออ อ่า
เออใช่
เออเออ สุขภาพแข็งแรง พบแต่ดีมีแต่โชคความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อเดินทางตลอดปลอดภัย
ได้ขาไก่แล้วก็
อิ่มก็อิ่มม่วนก็ม่วนเด้อ
แก้ไปพร้อม
ต้องได้กินมัน
เออตอนได้กินมันได้อันนี้ขวัญได้เออ
ไก่ขวัญนะไก่ไข่ขวัญอันนี้เล้าขวัญ เล้าขาว
วันนี้วันที่ เออวันนี้วันที่
โอ้สิ
รวยเลย รวยเลยเนี่ย เงินขวัญเลย แล้วก็ใส่นี้ เหน็บไว้ในนี้ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวน้อยไปเย็นเหล้าอยู่น้อยเฮียเลยค่อยเอาเลย
เอ๊ะอิ่มก็อิ่มม่วนก็ม่วนนะได้เงินกลับบ้านไปได้ ขอบใจขอบใจหลายทุกคนเลยขอบใจเด้อ
อบอุ่น
อบอุ่นหลาย
มานี่ถือว่า พิธีการแต่เราก็ถือว่าสมบูรณ์แท้ๆและต่อไปบ่มีแต่เฮ็ดแต่เทื่อนี้เนาะต่อไป ที่ของของการจัดตั้งปฏิบัติต่างๆขบวนการต่างๆอยู่ในบ้านเมืองเรานี่นะอยู่ในกิจกรรมอันนี้นะถือว่าได้เอา กิจกรรมดังกล่าวนี้บรรจุเข้าในขบวนการของการท่องเที่ยวเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญ เป็นฮีตคองประเพณีของบ้านเฮาเมืองเฮาต้อนรับขับสู้แขกต่างดาวท้าวต่างเมืองผู้ที่มามีโอกาสได้มายื้อมาเยือนเนาะต้อนรับแบบ ลูกแบบเต้าแบบครอบแบบครัวเนาะแต่เฮานี้เพิ่นมาอยู่มากินมานอนมาพักมาเซาอยู่นี่นอกจากการเที่ยวชมกิจกรรมอันอื่นๆเนาะแล้วละเฮายังจะมีอันนี้เป็นอันหัวใจที่สำคัญละเฮายึดถือเอาอยู่ อยู่นี่แหละเงินส่วนอันนี้เอิ้นเงินส่วนเด้อ
นกแอ่นตุ้งนี่นกแอ่นตุ้งเมื่อกี้นะเราไปเห็นนะชาวบ้านเนี่ยเขาจะเขาจับกันมีวิธีการจับที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อของที่เชียงขวางนะแล้ว เราสามารถกินได้เพียงแค่ สามสี่ เดือนนี้เท่านั้นเองแล้วโชคดีมากๆเลยที่เราได้นะแล้วก็ เขาก็เอาเนี่ยพี่เขาก็เอามานะแล้วทอดให้เรากินนะวันนี้เลยนี่แหละครับนั่นคือการเดินทางซึ่งเราหาเจอที่ไหนไม่ได้นะเราจะไปเจอที่ตามร้านค้าก็ไม่ได้ถ้าเกิดคุณเดินทางมาลักษณะ The Loop ของนครหลวงเวียงจันทร์เชียงขวางนะครับคุณจะได้รับประสบการณ์ทั้งหมดนะฮะที่เป็นอยู่ที่ที่ได้รับเลยครับ สุดยอด กินได้ทั้งตัว อ่าฮะ
เออจ้ำเกลือบ่ชิ้นไก่เกลือหุย
เกลือหุย
เออเกลือหุย
หลายเค็ม
อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เข้ามาเนาะนี่นี่นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าที่ในบวชบ่าย
บ่าย
บ่าย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เข้าบ่ายไก่
เข้าไปไก่
เอาของเขาเด็ด
นี่แหละจะเอาให้เลย มักบนอะไรจริงๆให้เออกินแล้วกินข้าวใส่ไก่เอาเกลือหุยนี่
นี่แหละครับความม่วนชื่นแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นอกเสียจากคนในท้องถิ่นเขาจัดการกันเองแขวงจัดการกันเองครับในการท่องเที่ยวเดอะลูปแห่งนี้นะครับไปในทุกๆที่ที่ชาวบ้านเขาได้ตะเตรียมเอาไว้นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนำกันนะครับ ว่าอีกที่ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามกันไปนะครับ ตอนนี้เพียงแค่คลิปที่ สาม เองครับ มีด้วยกันประมาณ สิบ ตอนครับ ติดตามกันไปนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ